สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนจับตานางเอกดังฟุ้งรักแฟนไฮโซ2ปีแฮปปี้แย้มข่าวดีแต่งงานชีวิตดีดีแฮปปี้ทั้งงานและเรื่องหัวใจสำหรับนางเอกคนสวยเชียร์ ฑิฆัมพรที่ตอนนี้ผันตัวมาทำงานเบื้องหลังในบทบาทของการเป็นผู้จัดเป็นครั้งแรกกับผลงานละครเรื่องแรกกระสือลำซิ่งซึ่ง feedback ตอบรับก็ดีเกินคาดส่วนความรักกับหวานใจบิ๊ก ธนพนเบญจรงคกุลที่ตอนนี้ก็คบหาดูใจกันได้2ปีแล้วมีโมเมนต์หวานๆน่ารักออกสื่ออยู่บ่อยครั้งล่าสุดสาวเชียร์แย้มๆข่าวดีเรื่องแต่งงานก็มีคุยกันบ้างแต่ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้เราสองคนก็ยังโฟกัสเรื่องงานฉะนั้นเรื่องแต่งงานก็ยังคงอีกสักพักใหญ่ปีนี้เชียร์35แล้วแต่ก็คงไม่ให้ถึงเลข4ก็อาจจะปักธงคร่าวๆไว้อีก2ปีเอาละครับงานนี้ก็ต้องรอลุ้นและจับตาดูกันว่าทั้งคู่จะประกาศข่าวดีให้ทราบกันเมื่อไหร่ครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ